ได้ตามปรารถนาว่า
แนะนำลำโพงบลูทูธขนาดใหญ่ครับ 15 นิ้วของ MBA ท่านผู้ชมเสียงดีเสียงใสมาก
สิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดา
เชื่อมบลูทูธก็ได้มีไมค์2ตัวเป็นไมค์ลอยเลยนะครับ
อย่าแก่เลย ธรรมดา
มีฟังก์ชันครบคันเลยครับผม
อย่าตายเลย
แล้วก็สามารถปรับ Echo ได้ด้วยนะครับแล้วก็มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับมีล้อลากสามารถลากได้นะท่านผู้ชม
สิ่งที่มีความสิ้นไปเป็นธรรมดา อย่าสิ้นไปเลย
15 นิ้วถือว่าดังดีมากๆเลยครับผม
สิ่งที่มี
อันนี้ผมเสียบ micro SD card อยู่นะครับ ก็สามารถใช้ได้หรือว่าใช้ USB ก็ได้นะครับ เชื่อมบลูทูธก็ได้นะครับ มีการปรับท่านผู้ชมไม่ว่าเป็นเสียงแหลมเสียงเบสนะครับ ปรับ volume ของไมค์แยกจาก volume ของบลูทูธได้ด้วยครับ แล้วก็ปรับเสียงแหลมนะครับของไมค์เสียงทุ้มของไมค์นะครับ เสียง Echo ของไมค์ได้ ปรับ delay ได้ แล้วก็ปรับเสียบกีตาร์เพิ่มเติมได้ด้วยครับ ไมค์สามารถเสียบเพิ่มได้อีก 2 รูนะ กีตาร์ก็เสียบได้นะครับ หรือว่าจะเสียบสาย AUX ก็ได้ in นะครับ แล้วก็สามารถต่อไปที่ลำโพงตัวอื่นได้ เอาได้ ต่อแบตเตอรี่ 12 โวลต์ input ได้ แล้วก็เสียบใช้เป็นปลั๊กไฟได้นะครับผมนี่ตัว Pro Power นะครับ เยี่ยมมากในราคาที่ไม่แพงนะครับ MBA นะครับผม 555 นะครับ ตัวนี้เสียงดีเสียงใสมากครับ ก็สั่งซื้อกันได้ที่ตะกร้าในคลิปนะครับ ผมก็ล้อลากได้ด้วยนะครับ มีไมค์ให้ด้วย มีที่จับนะครับที่ลากให้ด้วยครับ เยี่ยมยอดมาก ราคาดีราคางามสั่งซื้อกันได้ที่ตะกร้าในคลิป ราคาประมาณที่ 4,000 กว่าบาทนะ ตัวนี้ 4,000 กว่าบาท เสียงดีเสียงใสมาก แล้วก็มีเขาเรียกว่าเสียงเขาจะเป็นแบบสองทางนะ แล้วก็เสียงชัดเจนมากท่านผู้ชมเสียงชัดเจนมากครับ แล้วก็คุมงานได้สบายๆเลย ออกงานได้สบายๆ ร้องคาราโอเกะได้สบายๆเลยครับผม อันนี้ผมลองปรับ Echo ดูก็ใช้ได้ครับ Echo ก็ใช้ได้ท่านผู้ชมร้องคาราโอเกะได้นะครับผม เยี่ยมเลยครับ สั่งซื้อก็ได้ตะกร้าในคลิปนะครับ สินค้าใช้ดีบอกต่อกันนะครับ เยี่ยมเลยครับ